สะบายดีตอนม่อก็นี้เขากลายมามึงก็นี่เห็นป้ายสีฟ้าอยู่ทางหน้าเฮานี้เมเปบะสถานีเซิงเงินเฮ้าหลักโคง้งลับรถไปเบิ่งเดี๋ยวนี้นะสถานีเซิงเงินเพื่อนเข็นซือฮันดีสถานีเซิงเงินเดี๋ยวสิผ้าไปเบิ่งก่อนเด้อนั่มมันทางรถไฟนี่แล้วไป มีทางไปยุมีทางไปยุ่ลตามันโคทางรถไฟนี่แหละไปพูนเลยเดี๋ยวสิพผ้าไปเบิ้งก่อนอันนี้แม่น,น,น้ำค้านเด้อตัวเหาสีลงคอยลงไปนี่นี่นะน้ำค้านแล้วก็ไหลไปเสื้อลงพระบางพอแล้วไปตกอยู่ลงพระบางพอดีตกกันอาณาบอนลิ้นบอนโหบ v e ท่องเที่ยวเลยนะบนปากน้ำค้านนะบน,บนมะันตกนะ บนยางลินยางโ h งามอยู่ปากน้ำคั่นนะบนังงามบานเฮิรนอยู่เขตนั้นโอ้เพิ่นเฮ็ดสูงเห็ดสูงมาแต่เได้ไรเพราะว่าเพิ่นนั้นมันอยูกโก่โกนโกนน้ำเด้อยู่นี่นะมันเป็นแม่น้ำมันอยู่โกนแม่น้ำเพิ่นเลยเฮ็ดสูง ก็ชงสูงเงนเสาโคนี่นะโอ้บอนนี้เป็นหาดงามมีรีได้บ่อนนี้เป็นหาดบังงามตอนสงการนี้เพินเอาเวที่ลกไปเซฟยุ่เซฟสดยวนกลางน้ำผู้คือสิคักบัดนสงการนี่นะ เป่นแม่น้ำข่านดีรถจักรเบื้องขวามือนี่เทพเสือความสูงของเสานะ <c oughs> โอ้บลอกสูงเสาโอ้ผินปูมาเต่งได้อยู่นี่นะ เป็นผูมาเตงเออหากำลังเป็นโอกหากำลังเป็นโดก,กเป็อนปู้มาเตงเอาน้ำข้านนี่แหละหดนะ วิทโคบ้านหลัเพิ่นคูนดินขึ้นบักส,สูงๆนี่นะสูงได้เด็กคนอยู่เทิงถูกกันน้อยๆนึงเพิ่นเฮ็ดโโหนี่กับเพิ่นเฮ็ดตานางได้เพิ่นนี่เฮ็ดโโหตานางทางรถไฟนี่โบมีโ่โโหหนำม,มาจับได้มีแต่ตานางแบบนี้เลยทางรถไฟนะมีแต่ตานางแบบนี้ ทางโดนนี่มีนํามาจับเพิร์เฮโหนเขตนอะนะแต่ว่าเขตนี้นี่ตามข้าถามเขาเจ้านี่เขาเจ้าบมได้ป้อยโง่ป้อยอันนั้นได้อยู่เขตนี้นะถ้าว่าป้อยโง่นี่อันนากองหลนบ้านจับเลยได้จับแล้วก็เจ้าของโง่ได้ไปไถ่เอาได้ <c oughs> บริจับเพละละลาได้ได้ไปไถ่เอาอีพุ่เลอโง,ง่พุ่เลอลากไปก็ตาม ถ้าว่ามันกินเคืงกินคองกันเคืงโซนไฮเคืงไฮของโซนเคืองปู้ของฝั่งก็ได้เป็นโทษได้ผู้เลงโง่เนี่ยเป็นโทษได้ยุเคเขตนี้เพิ่นเค้งคัดแต่ที่ได้เลงการเลงซัดนะเพื่อมีซัดเลงก็ได้เลงในครอบเขตตัวเองมีได้ไ่ได้ปล่อยซาไายได้อยู่เขตนี้นะอยู่แขวงหลวงพอบางนี่อยู่ทางโดนนี่เข้าเห็น เพื่อนป้อยสัตว์เลงเดี๋ยวนี้ก็คือสิแก้ไขกันแหละเดี๋ยวนี้นี่นะอยู่ทางโดนเว่งจัดบางเว่งก,ก็เริ่มแก้ไขเด้แล้วบคอยเห็นสัน์เข้ามาแล้วอยู่ทางโดนก็นอยู่ทางหน้านี่แหละอยู่ทางหน้านี่แหละเคยจะหออนละสถานนี้เส้นเงินเพื่อนเคนเซอมันขึ้น้อยแถบบาดนี่เคยจะห้อนแล้วนี่นะ เดี๋ยวหาบอนจอดลถแล้วก็สีย้างผ้ารอเบิ้งเดอสีผ้ารอเบิรงสบ,สบายดีสบายดีตอนนี้เข้ากับมาฮอดอันสถาน,นีเซิงเงินสถาน,นีเซิงเงินน่าจะโบแมนสถาน,นีอันค่นคนซื้อปีซื้อนั่นนะนะน,น,น่าจะโบแมนดอกมันเป็นสถาน,นีน้อยน่าจะแมนสถาน,นีอันบ้อนเป้นท้ายสินค้า สถานีเซงเงินนี่นีนะเดี๋ยวสิผ้ายางไปเบิง้งเพราะว่าสถานีตัวนี้นี่มันห้างแต่นครหลวงพระบางประมาณสิบสิบปายกิโลนึงนะสถานีหลวงพระบางกับสถานีเซงเงินนี่ห้างกันประมาณสิบสิบกิโลนี่แหละสิบกิโลเมตรนะนะเจ้ากับรังเฮ็ดคึกคักกันอยู่สถานีรถไฟ ลาวจีนเดอรคนห้องสถานีเซิงเงิน บลึกๆเนาะตัวน้อเออตัวนี้เพิ่นขุดออกมาหนิเดี๋ยวสิภาพปีนเบิ้งขึ้นทึ่งสูงสูงเติบไ,ได้ แต่ก็มีห้อยเข้าเจ้าขึ้นอยโอ<ฮ>้บักสันส้นๆลงไปสูงเติบได้โบโฮูขาเจ้าเทกยังตัวนี้เพิ่นเฮ็ดสถานีไหมแมนหรอ,หรอโอ้สถานีตัวนี้แมนอย่างสุดคือมาน้อย ออโอ้แบบสถานีไฟฟ้าบอ <c oughs> คิดว่าสถานีนั้นบ่แมนเนาะสถานีบน่นเฮ้าซื้อปีซื้อนั้นโ่แมนเนาะโอ,โอ้ตัวนี้น่ะสถานีไฟฟ้าซื้อ,อบบโอ้ สถาน,นีไฟฟ้าคิดว่าสถาน,นีนเปลี้ยนถ่ายสินค้ากับบอเม้นเนาะอยู่พูดไปดูโมงอูโมง,โมงน,นีเพ่นเฮดห้องน้ำ เป็นห้องน้ำไหลลงไปพูนเ็นห้องน้ำแม่นบอกเออเขาฮับเหมาเองเลยวะห้องน้ำหรือวะไม่แล้วครับเหมาแหละครับมออะไรเป็นเม็ดก้อนเออเพิ่นไล่เป็นเม็ดตัวเม็ดเท่าเลือดเม็ดก้อนหนึ่งแสนห้าเม็ดก้อนหนึ่งแสนห้ามือหนึ่งได้จักเม็ดกร้อนโอ้ก็ประสราทที่ว่าบางมือก็ได้ เออบางมือก็ได้น้อยได้หลายห้องครับเมาเงาไปเลยพนเลยเนาะโอ้มีจักคนทีมงานเฮาสิบสี่คนสิบสี่คนได้จักมืออะไเฮามาเฮ็ดนี่หลายเดือนแล้วบ่ตั้งแต่เดือนสิบตั้งแต่เดือนสิบโอ้ได้เท่แบบนี้เลยเนาะโอ้ได้ก่อแบบนั้นบอโอ้เฮ็ดกันเจิ้นหอมมาจากซันนี่เนาะ เชิญโอ้เชิญเลยห้องน้ํานี่เจ้าเฮ็ดตังหาแม่นบ่อันน้ําๆนํากันเลยเออกันเชิญเด้อห้องน้ําเด้ทับเหมาเองเลยเม็ดเม็ดนึงละ150,000เนาะเออเอายาวๆๆซะเฮ็ดไว้ได้ไวเนาะยาวเลยยาวเลย ข้าวาสาวก็ได้สาได้เป็นปูนเป็นนั้นนี่เข้าไปเอาไก่อยู่บ่อยู่ในไก่นี่เนาะเพิ่ขนมาให้อยู่นี่เอาไปเอาอยู่บนอยูวนาบิตรงเป็ดคุณโอ้อยู่บ่อนนั่นสถาน,นีพุ่นบ่ออโอ้เข้าได้ใส่รถเฮามาเองเลยเนาะบ่ยกเสาร์นาเออยกเสาร์รถเคนยกเสาร์รถเคนรถเคนยกเสาร์รถตักบ่แม่นรถดามโอรถดามมาส่งให้อยู่นี่เลย Oh. ขอบใจขอบใจเ <laughs> ินเห็ดกันเจิน้นฮับเมาเองฮับเมาเองเ <c oughs> วทเบาๆบางๆล่ะเพิ่นเธอสามารถทับเมาได้นะทับเมาเองได้แต่ว่าเวที่เฮาเห็ดบอกเป็นแบบยแบบกตัวย่างว่า เฮ็ดล่างรถไฟแบบนี้เนี่ยต้องได้ไซนวิศาการเบิ่งคักแน้ได้เทระดับแทอันนั้นคักแน้ได้ได้ระดับบอได้อันนั้นอันนี้อย่ล่าเฮาบ่เคยมีรถไฟต้องได้ไสนวิศาการมาแต่จีนเพเลินเฮ็ดล่างรถไฟเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้เทขี้ดินหลายซําเลอรไปพูดเป็นอุโมงค์เขาเจ้าก็เฮ็ดกันเซลเซลอยู่ผู้ ละดูนี้แม้ะดูใบไม้ล่นงรบยยังงามไปเลยมึอนี้แม้วันที่สิบห้าเด้อว,วันที่สิบห้าเดินสามสองพันสิเอ็ดเท่ายวิดีโอมึงนี่วันที่สิบห้าเดินสามสองพันสิบเอ็ดเฮาได้ขี่รถมาฮอดพอดีคิดว่าสถาน,นีอันซื้อปีขึ้นโดยสารบ่แม่นเพิ่นสิเฮ็ดสถาน,นีรถ สถาน field, e ีกระจายไฟฟ้าสำหรับรถไฟลากอายุทา้งหลังเขาผู้เป็นอุโมงค์เป็นอุโมงค์ลากอายุทา้งหน้าเข้าพู้เราไปเซิรอนสถานีลงพระบางแล้วก็เข้าอุโมงค์อีข้มน้ำข้านเป็นโคข้ามน้ำข้านบนเข้ามาเมื่อกี้นี่เห็นเลยโคข้ามน้ำข้านแล้วล้วไปซื้ออุโมงค์ไปซื้ออุโมงค์อันนี้เมนเมนน้ำข้านอันนี้เมนเมนน้ำข้านสำหรับคลิปนี้ขอจบสำนึกก่อนเด้อ ขอครอบจอเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบ,จบขอครอบเจอขอครอ,อ,อบเจอ